สวัสดีค่ะ นักเรียนครูเหมียวทุกคนนะคะ คลิปนี้คลิปที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะคะ สูตรที่ ยี่สิบเอ็ด การลบหก ลบหกนิ้วไม่พอ เราจะลบสิบแล้วก็เพิ่มสี่ ลบมือซ้ายแล้วก็เพิ่มมือขวานะคะ แบบฝึกหัดที่ใช้ฝึกสูตรนี้จะอยู่หน้าที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กับ หนึ่งร้อยสิบเก้า ส่วนหน้านี้คือหน้า หนึ่งร้อยสิบแปด นะคะ หน้าที่ครูเหมียวยกตัวอย่าง เดี๋ยวลองดูครูเหมียวก่อนนะคะ รอบแรกรอบที่สองก็ลองทำตาม รอบที่สามทำได้ด้วยตัวเองแน่นอน เหมือนเดิมนะคะ ถ้าไม่เข้าใจให้ทักหาครูเหมียวในข้อความเพจจินตคณิตครูเหมียวได้เลย อ่ะ ทุกคนมาดูข้อแรกนะคะ โจทย์บอกว่าไง เจ็ดสิบ อ่ะ มีเจ็ดกับศูนย์ ลบหกค่ะ นักเรียนลบหกไม่ได้ ให้ลดสิบมือซ้ายเพิ่มสี่มือขวา ต่อไปบวกห้ากางออกไป ลบสิบสอง อ่ะ ลบได้ คำตอบข้อนี้คือ ห้าสิบเจ็ด ต่อไปข้อ B สามสิบห้า อ่ะ มีสามกับห้า ลบหก อ่ะ ลบหกไม่ได้ ให้ลดสิบ มือซ้าย เพิ่มสี่ มือขวา ลบหกอีกทีนึง นิ้วพอ ก็ลบปกตินะคะ บวกหก อ่ะ ดีดห้า หก ตอบได้เลย ยี่สิบเก้า ต่อไปข้อ C อ่ะ มีอยู่สิบ ลบหก อ่ะ ลบหกไม่ได้ ลดสิบ เพิ่มสี่ บวกยี่สิบ ต่อไปบวกหก อ่ะ เรียนมาแล้ว บวกหก นิ้วไม่พอ ลดสี่ เพิ่มสิบ คำตอบคือ สามสิบ ต่อไปข้อ D บ้าง อ่า มีอยู่เท่าไหร่ สี่สิบ อ่ะ มีสี่กับศูนย์ ลบยี่สิบหก อ่ะ ลดยี่สิบ ลบหก นิ้วไม่พอ ลดสิบ เพิ่มสี่ บวกสี่ทำไง ลดหนึ่ง เพิ่มห้า บวกหกทำไง อันนี้จะเป็นสูตรรวมลงมานะคะ ดูก่อนนะ ลดห้า เพิ่มหนึ่ง เพิ่มสิบนะคะ คำตอบคือ ยี่สิบสี่ เดี๋ยวตรงเนี้ยเราจะไปเจอในข้างหน้าค่ะ ต่อไปข้อ E เก้าสิบห้า เซตเลย ลบห้าสิบหก ลดห้าสิบก่อน ลบหกไม่ได้ละ ก็ลดสิบ แล้วก็เพิ่มสี่ ลบหกอีกทีนึง นิ้วพอ บวกหก ดิดห้า หก ตอบได้เลย สามสิบเก้า ต่อไปข้อ F เจ็ดสิบห้า ลบสิบหก อ่ะ ลดสิบ ลบหกทำไง ลดสิบ เพิ่มสี่ ลบหกอีกทีนึง นิ้วพอ บวกยี่สิบ ดีดขึ้นไป คำตอบคืออะไรคะ เจ็ดสิบสาม ต่อไปข้อ G บ้าง ยี่ สิบห้า เซตเลย ลบหกทำไง ลดสิบเพิ่มสี่ ลบหกอีกทีนึงหายไป บวกห้าสิบปึ๊บ กางออกไปคำตอบคือ หกสิบสาม ต่อไป แปดสิบ อ่ะ มีแปดกับศูนย์ ลบหกทำไง ลดสิบเพิ่มสี่ ลบยี่สิบหายไป บวกสี่ เอ้ย ไม่ใช่ บวกหกทำไง อ่ะ ลดสี่แล้วก็เพิ่มสิบ คำตอบคือ หกสิบ นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ ไอ บ้าง อะไรเนี่ย เก้าสิบ ค่ะ นักเรียนอดีตมา เก้าสิบ ลบสามสิบหก ลดสามสิบ ลบหกไม่ได้ละ ลดสิบ มือซ้าย เพิ่มสี่ มือขวา ลบห้าสิบ อ่ะ หายไป บวกสิบหก อ่ะ บวกสิบ บวกหกไม่ได้ละ ลดอะไร ลดสี่ เพิ่มสิบ คำตอบคือ ยี่สิบ ข้อต่อไป สี่สิบห้า เซตเลย ลดสามสิบหก ลบสามสิบ ลบหกทำไง ลดสิบ เพิ่มสี่ ลบหก ลบได้ บวกยี่สิบห้า ยี่สิบห้า คำตอบคือ ยี่สิบแปด ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูแถวที่สองบ้าง อีกสัก สองสาม ข้อ อ่ะ ข้อ A แถวแรก โจทย์ว่าไงคะ หกสิบห้า ลบหกทำไง ลดสิบ เพิ่มสี่ ลบหกอีกทีนึง นิ้วพอ บวกสิบ อ่ะ ดีดขึ้นไป คำตอบคือ หกสิบสาม ต่อไปข้อ B บ้าง สิบห้า ลบหก อ่ะ ลดสิบ เพิ่มสี่ ลบสาม หายไป ลบหก อ่ะ นิ้วพอ คำตอบคือ ศูนย์ ต่อไปข้อ C นะคะ สิบแปด บวก ยี่สิบเจ็ด อ่ะ ยี่สิบ เจอเจ็ด ลดสาม เพิ่มสิบ ลบหก ไม่ได้ละ ลดสิบ เพิ่มสี่ ลบสิบหก อ่ะ ลดสิบ ลบหก ได้ไหม ได้นิ้วพอ คำตอบคือ ยี่สิบสาม เออ แถม แถมอีกสักข้อหนึ่งนะคะ มีอยู่เจ็ด อ่ะ เซตเจ็ด บวก ยี่สิบแปด อ่ะ ยี่สิบ ก่อน เจอแปด ทำไงคะ เรียนมาแล้ว เจอแปด ลดสอง เพิ่มสิบ ลบหก อ่ะ ลดสิบ เพิ่มสี่ ลบหก อีกทีนึง อ่ะ นิ้วพอ คำตอบคือ ยี่สิบสาม นั่นเอง อันนี้คือลักษณะแบบฝึกหัดที่จะต้องฝึกด้วยตัวเองนะคะ เห็นไหม โอเค ถ้าดูแล้วไม่เข้าใจหรือทำตรงไหนติดตรงไหน ทำไม่ได้ทักหาครูเหมียวได้เลยนะคะ